สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมแท็กซี่เทวดานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ เราก็ได้น้องนุ่มนิ่มนะครับกับอ่าคุณครูครูอะไรคุณนัท
ครูเนสค่ะ
คุณเนทนะครับก็เรามาถามความรู้สึกกันนะครับ ก็เป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับสองอ่าสองสองผู้โดยสารเราเนี่ยไปสัมภาษณ์กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวด้วยครับ
ครูเนสนะคะ ตามได้ที่ Facebook เพจครูเนสค่ะ
ไปรอที่
ครับ แล้วก็น้องนุ่มนิ่ม
แล้วก็อีกคนนึงเภสัชนุ่มๆค่ะ
ตุ้มนะครับ
search เภสัชนุ่มๆได้ทุกช่องทางเลย
ครับอ่าถามคุณเน็ตก่อนอ่าความรู้สึกนะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกที่ขึ้นแท็กซี่เทวดามา
อ่า ตอนแรกไม่รู้จัก แต่ว่าเคยเห็นในข่าวว่า โอ๊ยมันมีแท็กซี่คันหนึ่งที่เขาจะมีขนมมีอะไรเยอะไปหมดทีนี้ขึ้นมา
ค่ะ อ่าพี่คะส่ง location มาให้หนูด้วยมามา
เราก็เริ่มมอง มองว่าเอ๊ะคันเนี้ยมันดูแต่งเยอะๆ ดูมีของให้เยอะๆ
ค่ะ
เราก็เริ่มค่อยๆประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
ในรายละเอียดเล็กๆของเขา อย่างเช่น ตรงนี้ก็คือนั่งฟรีพระสงฆ์เทวไม่ใช่เทวดา พระสงฆ์
พระสงฆ์แม่ชี
เป็นมะเร็งฟอกไตนะคะ อันนี้ก็คือเราก็เริ่มรู้สึกประทับใจหันมาอีกทีอ่ะมีขนมอยู่ตรงนี้นี่ขนมนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วไปอ่านเจอคำว่าแจกฟรี เราตอนแรกเข้าใจว่าอ๋อคงมีบริการขายด้วย แต่ทั้งหมดนี้คือฟรี เราก็เลยแบบโอ้อะไรทำให้พี่ให้ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็เลยเริ่มคุยกันแล้วก็ประทับใจ mindset ของพี่เขาที่ที่มีความคิดการให้มากกว่าแค่อยากได้เงินลูกค้า
คร
อันนี้ชัอบมากค่ะ
บ ขอบครับขอบคุณครับคุณนัทนะครับ
ไอ้จากนุ่มๆชอบอะไร
อ่าคุณนุ่มนิ่มครับ เอานิดนึงเอานิดนึงอ่า
คือหนูอ่ะหนูทัดอ่าหนูชอบใจตรงที่ว่าเชิญนั่งฟรีพระสงฆ์แม่ชีสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตคีโม ซี เค ดี ฟอกไตคนแก่ติดเตียงเนี้ย bedridden คือมันแบบว่าเฮ้ยคนกลุ่มเนี้ยถ้าอยู่ในโรงพยาบาลจะรู้เลยว่าเขาแบบเป็นคนที่ลำบากไม่ใช่ลำบากแค่คนเดียวคือลำบากทั้งครอบครัว
ใช่ทั้งพี่น้องเขานะ
ใช่รายจ่ายก็คือต้องหยุดทำงานคือการป่วยหนึ่งคนอ่ะมันมีผลกระทบแบบทั้งครอบครัวซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มาตามนัดบางทีอาจจะโมโหแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวขาดยานะแต่พอแบบว่าหนูแบบเข้าใจว่าพี่เขาต้องทำงานแล้วต้องหยุดกันทั้งบ้านอ่ะแล้วคือมีคนแบบอย่างพี่ตีอ่ะมา support ตรงเนี้ยทำให้เขาเบาบางลงหนูก็เลยแบบว่าเขาอะมีโอกาสที่จะได้กลับมารับยาแล้วก็มาเจอเภสัชหนูอะมามาจ่ายยาให้มันตรงตามนัด ซึ่งตรงนี้มันแบบน้ำตาจะไหล
ครับก็
มันมีแบบว่ามีพี่คนหนึ่ ที่แบบมาช่วยทำให้แบบ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประชาราษฎร์สาย
คนป่วยได้แบบรับโอกาสเข้าถึงยา
เรียกเติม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 ใจกันนะครับ
สอง
ใช่ใช่คือแบบประทับใจมาก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณนุ่มนิ่มแล้วก็คุณเอ่อโบด้วยนะครับ
อีกเก้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ก็คือนะครับเอ่อความรู้สึกนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ ถ่ายทอดมาเป็นนะครับ รอยยิ้มและคำพูดนะครับ วันนี้เพื่อนๆถ้าท้อ หรือว่า คิดว่า ไม่มีหรือว่ามันตันเกินไปหรือทางมันตัน เข้ามาดูผมนะครับแท็กซี่เทวดานะครับ วันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟ้า นะครับคุ้มครองพวกคุณขอบคุณมากครับ อ่าบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย